สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาว YouTube และก็ เอฟ ซี เบอร์สุขุทุกคนกันนะครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องไปสู่ขู่สุขคนเข้าสู่ช่องบ่าวอุบลรถไถซิ่งนี่ครับ เอาคลิปนี้อยู่กับหน้างานเจ้าแท็กเตอร์KUBOTAนี่ครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นี่ครับ โอ้ผมรถไฟฟ้าด้วยครับเด้อนี่ครับเสียงมันคอย อู้เกาะโบครับพี่น้อง อันนี้น่าจะเป็นโบรถยนต์นะผมว่า ถ้าเป็นตระกูล วี ที เอส หรือว่าพวกโครงสิ่งโครงแต่งมันน่าสิโหดกว่านี้ครับ เสียงนี่แต่ว่าตัวนี้ใจใจบ่สุดว่าซั่นว่านะครับเจ้าของคนขับเพิ่นว่า แห้งให้ คันเร่งจะบ่ได้เหยียบครับยามันโพด โอ้คันเร่งบ่ได้ค่อยได้แตะเลยครับ เหยียบแห้งบ่ได้เจ้าของครับอันคนขับผู้น้อยครับยานฟงออกจากรถ บ่ได้ยินเสียงเลยครับโอ้คอยแห้งเลย นิ่มแบบ เอาพี่น้องฟังเอา โอ้ รอบเครื่องอยู่ประมาณพันเจ็ดครับ โอ้ผมว่ารถกระบะ <laughs> เสียงโอ้ ดังแบบนิ่มแบบ เอาแทบสิบ่ได้ยินครับ เอา โอ้ ควัดดีขนาดครับ คันนี้น่าสิมีสกีครับ อ๋อคิดว่านะ เบิ่งจาก การขวดดินแล้ว มีสกีด้วยครับเด้อนะครับคันนี้ รอบบ่เกินพันแปดครับผมว่า ผมยืดข้อไปซองอะไรจังเว่า <laughs> แต่เป็นแถวบ้านผมเนี่ยเข็นรอบสองพันกว่าเลยครับ อันนี้เพิ่นว่ามันแห้งโพดว่าซั่นว่ารู้ตนสาดรถ เจ้าของคนขับย่านฟงออกครับมันแห้ง เอา กะเทอร์โบเลยครับ ซอยได้หลายเลยนะครับ แต่ว่าก็ใส่ด้วยความระมัดระวังครับ ตัวนี้ก็ หอยเป็นสปอเก็ตนะครับ รถเกี่ยวไปละนะครับ แล้วก็ เติมเวทเข้าไปอีกนะครับคานละก้อนนะครับ น้ำหนักกะสิประมาณโอ้ น่าสิข้างละเกือบห้าสิบโลครับ โอ้แต่ว่าเสียงเนี่ยพี่น้องว่ารถไฟฟ้า ได้ยินแต่เสียงเครื่องครับ เสียงท่อแทบสิบ่ได้ยินเลย เงียบแห้งครับ อันนี้ฐานล้อเดิมครับ บ่ได้กลับ โอ้ยขี่พาบ้านเขาบ่จักเลยครับว่าเป็นรถมา เงียบอีหลี มิดซีรีครับ ว่ามันหอยไข่เบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้ยินฮอดเสียงเนาะ โอ้แต่ว่าเร็วอยู่นะนะครับเสียงบ่มีนี่ โอ้ยรถไฟฟ้าต่อไปมันจะเป็นจังซี่บ่พี่น้อง คุยลุยคุยลุยไปโหลดว่านกบินได้เนาะ บ่มี อีหยังจักเม็ดครับ ควันก็บ่มีเสียงก็บ่มีเอา รถในอนาคตครับ โอ้ยถ่ายมาโดนปานนี้ห้องก็ได้ยินเสียงข้างเสียงอ้อมันว่า โอ้ยคันเร่งแทบสิบ่ได้ใส่เลยครับ แตะหน่อยๆขึ้นพวดเลย สังเกตนะครับสังเกตปลายตีนคนขับก็ฮู้ครับ ว่ารถแต่ละคันมันเป็นจังได รถรอบขึ้นไวเองก็บ่เมื่อยครับคนขับ โอ้มิดซีรี หาเสียงสิเข้ากล้องก็บ่มีวัน รถแน่หน้าโคตร คันนี้ก็แต่งไว้มีดมาคือกันครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเบิ่งศพมัน เจ้ยออกข้างหน้า เอาไว้จะเจอกันในคลิปหน้าครับพี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์บ่าวรถไถซิ่งน้ำเนี่ยกันนะครับ เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดมากระโลงไว้ครับพี่น้องนะครับ กาว่ามีคลิปใหม่มันกิ้งก้างกับโทรศัพท์พี่น้องคือเก่าหั่นละนะครับพบกันในคลิปหน้าคลิปนี้ลาพี่และน้องไปสำนีสักก่อนนะครับสวัสดีครับผม